ศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์กลางการศึกษา ด้านพระพุทธศาสนาและความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียน ด้วยวิสัยทัศน์เพื่อสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง สร้างสันติภาพ และพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งประชาคมอาเซียน
ศูนย์อาเซียนศึกษาเป็นส่วนงานสนับสนุนที่สำคัญอย่างยิ่งของมหาวิทยาลัย ในการขับเคลื่อนบทบาท มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติ ในมิติที่มหาวิทยาลัยเชื่อมโยงกับสังคม ชุมชน ตลอดถึงภาคีทุกภาคส่วน ศูนย์อาเซียนศึกษาได้ขยายเครือข่ายพระพุทธศาสนาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในภูมิภาคให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น สามารถเป็นที่พึ่งทางจิตใจและปัญญาของประชาคมอาเซียน การจัดกลุ่มอุดมศึกษาของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ และนวัตกรรม ได้วางบทบาทให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นผู้นำด้านการพัฒนาปัญญาและคุณธรรม เป็นความท้าทายของศูนย์อาเซียนศึกษา ในฐานะที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนของมหาวิทยาลัย ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษา ได้นำนโยบายของมหาวิทยาลัยสู่การปฏิบัติ โดยมุ่งหวังว่าศูนย์อาเซียนศึกษาจะเป็นผู้นำและสร้างความเป็นเลิศด้านพระพุทธศาสนาในประชาคมอาเซียน ทั้งนี้ศูนย์อาเซียนศึกษาได้กำหนดกรอบการดำเนินงาน ปรับแผนยุทธศาสตร์ ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายและทิศทางการศึกษาอย่างครบถ้วน เพื่อให้การดำเนินงานของศูนย์อาเซียนศึกษาบรรลุเป้าหมายและเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ทั้งนี้ศูนย์อาเซียนศึกษาได้กำหนดกรอบการดำเนินงาน ปรับแผนยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับนโยบายและทิศทางการศึกษาอย่างครบถ้วน เพื่อให้การดำเนินงานของศูนย์อาเซียนศึกษาบรรลุเป้าหมายและเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย
บริบทและพัฒนาการศูนย์อาเซียนศึกษา เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ก่อตั้งขึ้นในการสนับสนุนพันธกิจของมหาวิทยาลัยในระดับภูมิภาค เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ศูนย์อาเซียนศึกษาได้บูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา กับการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน ในการเสริมสร้างความเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมและความเชื่อ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ศูนย์อาเซียนศึกษาได้พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีการดำเนินกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ อาทิ การจัดสัมมนาวิชาการ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับสถาบันการศึกษาในประเทศสมาชิกอาเซียน และการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาเกี่ยวกับอาเซียน การแบ่งส่วนงาน ศูนย์อาเซียนศึกษาได้แบ่งส่วนงานออกเป็น2ส่วนคือ ส่วนงานบริหาร มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ เกี่ยวกับการบริการของศูนย์ บริหาร วางแผนงาน การพัฒนาเครือข่าย สร้างความร่วมมือ แบ่งการบริหารจัดการภายในออกเป็น2กลุ่มงานคือ กลุ่มงานบริหาร และกลุ่มงานวางแผนและพัฒนาเครือข่าย ส่วนวิจัยสารสนเทศและบริการวิชาการ มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบเกี่ยวกับการศึกษา วิจัย จัดระบบสารสนเทศ และให้บริการวิชาการองค์ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน แบ่งออกเป็น2กลุ่มงาน คือ กลุ่มงานวิจัยและสารสนเทศ และกลุ่มงานบริการวิชาการ ภารกิจสำคัญ สร้างความร่วมมือทางการศึกษา วิจัยกับสถาบันการศึกษาต่างๆในภูมิภาคอาเซียน เผยแผ่พระพุทธศาสนา และเสริมสร้างบทบาทของพระพุทธศาสนาในสังคมอาเซียน พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการในระดับนานาชาติ เสริมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนให้แก่นิสิตและประชาชน พัฒนาการสำคัญ การทำ MOU ความร่วมมือโครงการและกิจกรรมร่วมกับสถาบันการศึกษาชั้นนำเช่น ASEAN Study Center of Kyoto University Japan National University of Laos มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และศูนย์การศึกษาพระพุทธศาสนาในกัมพูชาและเวียดนาม การจัดสัมมนาวิชาการนานาชาติ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านพระพุทธศาสนาและความร่วมมือในอาเซียน การพัฒนาหลักสูตรเช่น หลักสูตรภาษาอังกฤษและภาษาอาเซียน เพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรในภูมิภาค การส่งเสริมบทบาทของเยาวชน ผ่านกิจกรรม เช่น การประกวดสุนทรพจน์ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และโครงการ SDG ร่วมกับ UNDP และสหประชาชาติ จากการพัฒนาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันศูนย์อาเซียนศึกษายังคงเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างความเข้าใจ ความสามัคคี และความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน ภายใต้แนวคิดพระพุทธศาสนาเพื่อความยั่งยืนในภูมิภาคอาเซียน จุดแข็ง มีเครือข่ายประชากรกลุ่มอาเซียนในมหาวิทยาลัย บุคลากร มีศักยภาพด้านวิจัย เครือข่ายที่ดำเนินการด้านข้อตกลงในการพัฒนาด้านอาเซียน มหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงในระดับประชาคมอาเซียน บุคลากรมีความรู้ด้านพระพุทธศาสนา และมีเครือข่ายด้านศาสนสัมพันธ์ จุดอ่อน การจัดระบบฐานข้อมูลไม่เพียงพอ มีข้อจำกัดด้านงบประมาณ ขาดบุคลากรฝ่ายสนับสนุนและผู้เชี่ยวชาญ ฐานข้อมูลด้านอาเซียนศึกษามีน้อย โอกาส นโยบายการต่างประเทศของประชาคมอาเซียนและสหประชาชาติ มหาวิทยาลัยส่งเสริมบทบาทด้านการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางการศึกษาด้านพระพุทธศาสนา การเพิ่มขึ้นของจำนวนนิสิตต่างประเทศกลุ่มอาเซียน การตื่นรู้ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนและพหุวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากร ประเทศเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ ทำให้มีโอกาสในการปรับตัวรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้คนทุกช่วงวัย ภัยคุกคาม การเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผันของสังคมทำให้เกิดความเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงาน การบริหารงานขาดการประชาสัมพันธ์ บทบาทของศูนย์อาเซียนในมิติของการทำงานด้านอาเซียนศึกษา โอกาสในการแสวงหาทุนลดลง การปรับแผนงานเพื่อเตรียมความพร้อมสู่การจัดกลุ่มอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยศูนย์อาเซียนศึกษาได้มีการวางยุทธศาสตร์ระยะสั้นและระยะยาว โดยระยะสั้น 1-2 ปี สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายอุดมศึกษาด้านพระพุทธศาสนาในกลุ่มประเทศอาเซียน จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับมหาวิทยาลัยและองค์กรที่เกี่ยวข้อง พัฒนาโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษา นิสิต คณาจารย์ และการฝึกอบรมร่วมกัน จัดกิจกรรมสัมมนา การเสวนาทางวิชาการ หรือการประชุมวิชาการระดับภูมิภาค แผนระยะยาว 3-5 ปี พัฒนาหลักสูตรร่วม Joint Program ระหว่างมหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยในกลุ่มอาเซียน จะตั้งศูนย์ความเป็นเลิศทางการศึกษาพระพุทธศาสนาของอาเซียน ผลักดันการเป็นผู้นำด้านการศึกษาพระพุทธศาสนา และการพัฒนาที่ยั่งยืนตาม SDG โครงการวิจัยสุขภาวะองค์รวมของนิสิตอาเซียน โครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบการจัดการเรียนรู้สู่ชุมชนคุณธรรม พหุกรณีศึกษา โดยใช้พื้นที่การเรียนรู้สาธารณะเป็นฐาน ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือได้มีการจัดประชุมร่วมกับมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนา และเครือข่ายอุดมศึกษาในประเทศต่างๆ ได้แก่ National University of Laos Buddhist University of Cambodia International Buddhist College IBC มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และการทำวิจัยร่วมกัน เครือข่ายมหาวิทยาลัยกลุ่มพระพุทธศาสนาในลุ่มแม่น้ำโขง 3. การพัฒนาศักยภาพบุคลากรและนิสิต จัดอบรมและเสริมทักษะด้านภาษาอังกฤษและภาษาในกลุ่มอาเซียน ส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัล และการเรียนรู้เกี่ยวกับ AI และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สนับสนุนทุนวิจัยและการนำเสนอผลงานวิชาการในระดับนานาชาติ จัดอบรมพัฒนาทักษะการวิจัยแก่นิสิตและคณาจารย์ 4. การจัดกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและประเพณีระหว่างนิสิตในกลุ่มประเทศอาเซียน สนับสนุนกิจกรรมทางศาสนา เช่น การจัดงานวิสาขบูชาโลก และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาร่วมกันในระดับภูมิภาคอาเซียน โครงการสาธยายพระไตรปิฎกอาเซียน 5. การใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างระบบการเรียนการสอนแบบร่วมมือ Collaborative Learning การจัดทำแพลตฟอร์มการเรียนการสอนออนไลน์ เช่น ASEAN Buddhist Network Platform การพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของอาเซียน เช่น หลักสูตร Buddhism and Sustainable Development 6. การจัดตั้งฐานข้อมูลกลาง ด้านการศึกษาพระพุทธศาสนาในอาเซียน มีการรวบรวมข้อมูลมหาวิทยาลัย เครือข่ายการศึกษาพระพุทธศาสนา งานวิจัยและทุนการศึกษาในระดับภูมิภาค สร้างคลังความรู้ดิจิทัลที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับนักศึกษาและผู้สนใจ 7. การประชาสัมพันธ์และสร้างภาพลักษณ์สู่ระดับนานาชาติ จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์หลายภาษา ผลักดันงานวิจัยและบทความวิชาการเข้าสู่เวทีนานาชาติ และเข้าร่วมงานประชุมและนิทรรศการด้านการศึกษาระดับภูมิภาค 8. การสร้างเครือข่ายภายในมหาวิทยาลัย จัดกิจกรรม 12 ปีสถาบันภาษามจร จัดกิจกรรมครบรอบภาควิชาภาษาไทย จัดกิจกรรมโครงการร่วมกับวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ และร่วมจัดโครงการการอบรมนิสิตอาเซียน ร่วมกับคณะสังคมศาสตร์และคณะพุทธศาสตร์ เปิดหลักสูตรอาณาบริเวณศึกษาอาเซียน ร่วมกับคณะสังคมศาสตร์ และเปิดหลักสูตรวิธีวิทยาการวิจัยทางนวัตกรรมการศึกษา ร่วมกับคณะครุศาสตร์ 9. ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน ยกระดับการประสานงานด้านเครือข่ายภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ควรเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศอาเซียนศึกษา และควรเพิ่มการดำเนินงานเชิงบูรณาการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ยังคงมุ่งมั่นสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของภูมิภาค เพื่อนำไปสู่สันติภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืนในอาเซียน ASEAN Study Center มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University is the center for enhancing the Buddhist education in ASEAN region, integrating with modern science. Based on the university vision, the university provides Buddhist study integrated with modern science and create Buddhist innovation for the development of mentality and society. ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความร่วมมือและความยั่งยืนในภูมิภาคอาเซียน กับศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย